ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบก,กับท่านในเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกแต่ว่าวันนี้อยาขอพูดสั้นสักหน่อยเมราต้องการให้จบในข้อที่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอยา่าท่านทั้งหลายจงไม่ประมามทในธรรมทั้งหลาย คำว่าทำก็คือความดีถ้าเราไม่ประมาทก็หมายมความว่าเราปฏิบัติอยู่ในความดีตลอดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงตามที่กล่าวแล้วนั้นเป็นความดีทั้งหมดถ้าคนทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุข,ขุและปฏิบัติตามในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าความเคารพหนึ่งความไม่จองห้องหนึ่งความยินดีด้วยของอันมีอยู่หนึ่งความรูปอุปการะอันท่านกระทำแล้วแก่ตนหนึ่งอย่างนี้คนมีแก่บ,บุคคลทั้งหลายเพื่อการเคารพคารวะสิ่งอะไรกัน,ไ,กนไม่ได้หมายถึงว่าความเกรงกลัวสิ่งอะไรกัน เมื่อเราเคารพท่านท่านก็เคารพเราสร้างความประทับใจในความรักอย่างนี้ก็ความรู้สึกของเราเป็นสําคัญถ้าไปในที่ใดก็ตามแ้าใครเขายกมือไหว้แสดงการนอบน้อมกับเราเราจะมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าไม่จองหองก็หมายความว่าท่าบุคคลผูนใน้ใดทั้งเกื้อกูลกับเราเรายอมรับ แล้วก็เห็นใจขั้นสนองท่านยอมรับนับถือในความดีของท่านอีกรายการหนึ่งยินดีด้วยของที่ตนมีอยู่หมายความว่าเราไม่พยายามลักไม่พยายามขโมยไม่ทำลายทำลายความสุขของคนอื่น,น,นในเข้าของเรามีอย่างไรพอใจอย่างนั้น ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจคือว่ายินดีในของที่เรามีความสามารถจะสร้างขึ้นมาได้เองโดยชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎข้อบังคับข้อหมู่คณะตอกถูกต้องตามประเพณีนินยมไม่ไปยย้อแย้งไม่ไปคดโกงบุคคลอื่นแล้วความเป็นผู้มีอุปการะอันท่านทำแล้วแก่ตน หมายความว่าบุคคลใดท่านมีความดีสำหรับเราเมื่อเปรียอกาศที่เราจะอุปการะท่านได้เราก็อุปการะท่านเป็นนัตทุกคนในโลกไม่ต้องเลือกเฉพาะพ่อเฉพาะแม่ต่างคนต่างทําความดีสนองซึ่งกันและกันถ้าทำได้อย่างนี้ทุกคนในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนในโลกแล้วหรือยังข้อต่อไปท่านบอกว่าฟังธรรมโดยการหมายความว่าการฟังธรรมก็คือฟังคำแนะนำเลยได้ของความดีธรรมะนี่ก็แปลว่าความดี ในบุคคลใดที่มีการประชุมกันบ้างมีการอบรมกันบ้างการแนะนํากันบ้างการสังแสงกันบ้างในด้านของความดีเราพยายามฟังความดีไว้เสมอๆจดจำไม่ว่าใครเขาพูดว่าอย่างไรเป็นความดีจําไว้จําทีละน้อยละน้อยละน้อยมันก็ซึมเข้าไปในใจเอง เมื่อการฟังความดีไว้เป็นปกติไอ้ความดีมันก็ฝังใจเ <c oughs> มื่อความดีฝังใจกายก็ะทำก็ทำดีพูดก็พูดดีทั้งนี้เพราะอะไรว่าการทำก็ดีการพูดก็ดีมันมาจากใจใจเป็นผู้สั่งใจเป็นผู้คิดใจคิดจะทำชั่วกายมันก็ทำชั่ว ถ้าใจคิดจะทําทดีกายมันก็ทําดีใจคิดจะพูดชั่วปากมันก็พูดชั่วแต่ใจคิดจะพูดดีปากมันก็พูดดีนี่เป็นอนุว่าการฟังธรรม <c oughs> <c oughs> การฟังธรรมนี่มันหมายถึงว่าการฟังเทศือฟังที่คนเขามีความประพฤติดีแล้วพูด ถูกต้องมีประโยชน์ทั้งเราและเขาไม่เบียดเบียนเส่งกันเลยกันไม่ให้คิดระทุท้ายเส่งกันและกันให้มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่างคนต่างสงเคราะห์กันต่างคนต่างประพฤติดีประพฤติชอบก็หากันต่างคนต่างอ่อนน้อมก็หากันเขาพูดแบบนี้เราฟังแล้วพูดแบบนี้พูดโดยธรรมพูดยังไงบ้างก็ต้องตอบว่า เหมือนกับที่พูดมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละพูดโดยธรรมแล้อาจจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ก็ได้เป็นเรื่องของการของสมัยถ้าคนทุกคนปฏิบัติตนอย่างนี้ท่านั้งหลายจะเห็นว่าโลกเป็นสุขและโลกเป็นทุกข์แล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกได้ยังหรือว่าพระพุทธศาสนาเกะกะโลกนี่ข้อต่อไป แอนกล่าวว่าถ้ามีความอดทนแล้วก็เป็นคนว่าง่ายมีความเห็นสมณะทั้งหลายไมยความว่าอะไรสมนานาจาทัศนังแล้วก็เห็นบุคคลผู้มีความสงบจากความชั่วใ้คำว่าสมณะี่จากความชั่วท่านแปลว่าเลือเ่อยเฉยไป มีวาจาจะพูดจาโดยธรรมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีและเรื่องชั่วมาว่ากันทีละข้อคออหนึ่งมีความอดทนต่อความยากลำบากที่เราจะทำความดีทุกอย่างในการงานที่จะพึงประโยชน์แก่นตนก็ดีเป็นประโยชน์แก่นตนก็ดี ในจริยาที่ต้องพึงประพฤติปฏิบัติให้ไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์เก่ตนก็ดีไม่เบียดเบียงใครแต่ความสุขมาถึงเราการปฏิบัติแบบนั้นมันก็ต้องต่อสู้ต่ออุปสรรคคือความยากความลำบากหรือว่านักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาไม่ไปกระโดกกระเดกกระโดกกระเดก ไปเดินขบวนที่นอนชุมนุมที่นี่นสตร์ที่นั่นนี่ครูเขาไม่ได้สอนหรือว่าครูคนใดเขาสอนก็ไม่ทราบทำความอดทนในด้านความดีคือเราจะทำความดีทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอดทนต่อสู้จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลแก่ตนนี่อย่างหนึง่ง คนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายหมายความว่าเขาแนะนำาลยได้ความดีเรารับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนี้การเห็นคนที่มีความดีมีความชั่วหมดไปมีแต่ความดีดีทุกอย่างจิตบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ วาจาที่กล่าวมาก็เป็นสมโมนิยกถาคือเป็นวาจาที่ชอบใจเป็นที่น่ารักอาการกายที่สแสดงออกมาก็น่ารักชื่นอกชื่นใจน้ำใจที่สแสดงออกก็เต็มด้วยความเมตตาปราณีนี่เป็นว่าต่างคนต่างเป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดในโลกต่างคนต่างไม่มีความชั่วมีแต่ความดี เอาความดีเข้าประสานกันอย่างนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเจนจาโดยธรรมเจนจาธรรมโดยการก็หมายความว่าเราจะพูดเราจาอะไรก็ตามเราจะไม่กล่าวแต่วาจาที่เป็นโทษ สั่งสนทนากันในวาจาที่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ในความชื่นใจเป็นประโยชน์ในการทำมาหากินเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าจเจนเจาทรรโดยการถึงการถึงเวลาบางครั้งบางคราวแล้วก็ไปชุมนุมกันว่าที่พวกเรามีความทุกข์อยู่อย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุ แล้วเราจะกําจัดเหตุของความทุกข์นั้นได้ประการใดช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิดอย่างนี้ท่านถือว่าโลกเป็นสุขและว่าโลกเป็นทุกข์แต่คนทุกคนทําได้หมดในข้อต่อไปเทบกล่าวว่าจงทําลายกิเลสให้สิ้นไปหนึ่งจงประพฤติอย่างพรมหนึ่ง เห็นอริยสัต์ทั้งหลายหนึง่งทำพระนิพพานให้แจง้งหนึ่งแย่ไหมการมีความเพียนเป็นเพื่องเผาก,กินเลสได้ความกิเลสก็คืออารมณ์จิตที่มันเศร้หม,ม,มองมันหมองหมัวอารมณ์จิตชั่วอารมณ์จิตคิดว่าอยากจะรักจะขมโมยเขาอารมณ์จิตที่คิดอยากจะวิคาาเข่งฆ่าเขา อารมณ์จิตท,ที่หลงไหลไฝ่ฝันเกินพอดีว่าสิ่งที่ถ้ามันจะสลายตัวเราคิดว่ามันจะไม่สลายตัวเนี่ยอารมณ์อย่างนี้เราพยายามคิดว่าอยากให้มันมีในจิตของเราด้ <c oughs> วยการรักการขโมยยืแยงทรัพย์สมบัติของคนอื่นนะเราก็ไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบชาวบ,บ้านที่ไหนเขาจะชอบเราไปทําเข้ามันก็เกิดศัตรู อารมณ์ที่อยากจะวีค่าเค่งค่าทําร้ายบุนคคลอื่นเราถ้าเขาคิดกับเราเราชอบไหมล่ะนี่ว่ากันได้อารมณ์โดยตรงยังไม่ทําได้ว่าเป็นอารมณ์คิดตัดอารมณ์คิดตัวนี้เสียแทนที่เราจะคิดลักคิดขโมยเขาเราก็คิดเกลื่อกโกนซึ่งกันและกันเพื่อแพร่ซึ่งกันและกันมาเป็นความสุขดีกว่าเรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรู การที่จะคิดทำร้ายซึ่งกันและกันแล้วก็เลิกคิดเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคราะห์ปรารถนาในการเกือ้อกูลสร้างความเป็นมิตรที่ดีซึ่งกันและกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ท่านบอกว่ามีความประพฤติอย่างพรหมความบ่าพรหมก็คือเป็นผู้ประเสริฐ ก็ม,มีอะไรมีความประพฤติหนึ่งรักซึ่งกันและกันเมตตาไม่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูกันสองกรุณาสงสารช่วยเหลือกันให้เป็นสุขสามไม่ช้าได้สยาเส่งกันและกันใครดีพรอยินดีด้วยสวีอุเบกขาวางเฉยถ้าความแก่มันเข้ามาถึง ก็รู้ตัวเแก่ไม่ดิ้นรนความตายจะเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมามันจะต้องตายเป็นอนวภาพพรมถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ไม่ต้องไปเป็นพระพรมเหอะคืบคืบรอกัดถ้ารม์อย่างนี้มีด้วยกันทุกคนต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสารต่างคนต่างไม่อสยาสิ่งกันนี้ชาดิสยาสิ่งกันแล้กัน โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ได้ข้อต,ต่อไปท่านบอกว่าเห็นอริยสัจนี่เขานี่ปวดหัวฟังเป็นภาษาบาลีเขาหน่อยปวดหัวแล้วอริยสัจนี่ไม่ไหวแล้วพวกคุณเอ้ยเป็นเรื่องของพระอรหันต์ที่เขาจะทำกันแต่เปล่านี่เราพูดถึงอริยสัจของชาวบ,บ้าน อริยสัจก็หมายความว่าความจริงที่เป็นปัจจัยให้เกิดความบริสุทธิ์ถ้าแปลซะแบบนี้มันก็สบายไม่ใช่ว่าอริยสัจความจริงที่ทําตนบุคคลในเป็นพระอริยเจ้าโน่นต้องไปพูดกับพระเอากันอย่างสงบายๆพระในไปพูดกับแกเข้าที่แกก็กไม่รู้เหมือนกัน ระกแกบวชเข้ามาแกบอกก็กมีสิน227บางองค์ไปดูสินห้าไม่มีก็มีนี่ว่ากันบางองนะไม่มีม้แต่สินห้าแล้วสิน227ก็มีแล้วไม่มีก็ไม่รู้นี่ดีพูดนี่ไม่ใช่นินทากันมันเป็นความจริงนี่เราเห็นอริยสัจเราเห็นยังไงสัจจะความจริงที่เข้าถึงความบริสุทธ ก็นั่งนึกดูที่อะไรหนาที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์โลกนี้เขาต้องการคนเช่นไรหนึ่งโลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องการคนใจร้ายที่ว่าทั้งโลกก็เพะอะไรไปถามดิไปถามคนทั้งโลกว่าต้องการคนใจร้ายมัยเจอหน้าชก เจอหน้ายิงเจอหน้าฟันเจอหน้าแทงเจอหน้าเปกเตะซอกเขาไม่ยังเจอหน้ากันเข้าอย่างนี้เ้าทำอย่างนั้นชาวโลกต้องการไหมถ้าถามด้วยความใจจริงแต่คนนั้นเขาไม่บ่าเขาตอบว่าไม่เอาแล้วรูปนี้ไม่เอาต้องการอย่างเดียวคนที่รักฉันจะ้ะ นี่ในเมื่อเรามีอริยสัจเพื่เรารักษาความจริงที่เป็นปัจจัยของความสุขต่างคนต่างก็ไม่โหดร้ายเข้าประหัรประหารซึ่งกันและกันอันหนึ่งอริยสัจท,ที่เป็นทําให้โลกมีความสุขก็ต้องเราต้องการรักษาทรัพย์สินของเราโดยไม่ต้องการให้ใครมายืดแย่งมารักขโมยมาว่าคตมาโกง เราเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ทุกคนต่างเห็นต่างประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต่างคนต่างยอมรักษาสิทธิสิ่งอะไรกันไม่ด้านทรัพย์สินต่างๆไม่คดไม่โกงไม่ยือ้อไม่แย่งใครไม่ใช่มาออกอากาศออกโทรทัศน์ไหวชั้นไม่โกงฉั้นไม่โกงฉันบริสุทธิ์ผุดฟองแต่ที่ไหนได้เหลอแผลบเดียวรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้าน ความจริงนั่นก็ไม่ได้โกงแต่ได้มาโดยการไม่บริสุทธิ์นี่เป็นข่าวเล่าลือมาหลายสิบปีแล้ววนนั้นตายไปหมดแล้วตายหมดเคยดินข่าวแม่เวลาจะเข้ามาบริหารประเทศร้องหม่มร้องไห้สงสารประเทศว่าประเทศมีแตคนคดคนโกง ฉันทําและจะทําในความบริสุทธิ์แต่ว่าทําเข้าจริงๆแล้วไม่กี่วันนะบ้านไม้กลายเป็นบ้านตึกตึกเล็กกลายเป็นตึกใหญ่ร่ำรวยเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนี้ไม่ใช่เห็นอริยสัตว์แล้วถ้าสัตว์ตัวหลังก็ต้องเป็นสัตว์ตวะอริยสัตว์ตวะ หมายความบริสุทธิ์อย่างสัตย์ตราริงฉันไม่เป็นเรื่องแบบนี้ไม่เป็นเรื่องไม่ใช่อริยสัจการเห็นอริยสัจในที่นี้ก็ต้องเห็นว่าการยื้อแย้งซึ่งกันและกันมันไม่ดีถ้าเราถูกเขาบังแบบนี้นี่เราไม่ชอบต่างคนต่างก็ไม่ทํากันอย่างนี้ชื่อไปเห็นอริยสัจยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ไม่คดไม่โกงไม่ลักไม่ขโมยกันอริยสัจที่สามสำหรับชาวบ้านเราก็รู้จักความจริงที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์คือไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นนี่ก็ฟังกันมาแล้วนอริยสัจข้อที่สี่ของชาวบ้านเป็นความจริงที่เราต้องการกันถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือหนึ่ง ต่างคนต่างไม่พูดโกหกหมเทจพูดแต่วความจริงสองต่างคนต่างไม่พูดคำหยาบพูดแต่ว,วาจาไพเราะสนอกสดพื้นที่รักเป็นที่รลื่นหูพูดแล้วผูพ้พูดก็สบายใจผู้ฟังก็สบายใจสามวาจาที่พูดไปเราก็ไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการทั้งหมดในต่างคนต่างไม่ต้องการ นั่นก็คือวาจาที่สร้างความแตกรราวสิ่งกันและกันสี่วาจาวิทีสะเทือนใจชาวบ้านทั้งเราและเขาต่างคนตามไม่ชอบใจวาจาสี่รายการนี้เราไม่ชอบใจเขาก็ไม่ชอบใจคนทั้งโลกก็ไม่ชอบใจเราก็รักษาสัจจะนี้ไว้ให้เป็นอริยะคือใช้วาจาให้บริสุทธิ์ผูดเต่ความจริงพู้แต่วาจาที่อ่อนหวาน พูดแต่วาจาที่เกิดประโยชน์ในความสามคัคคีพูดแต่วาจาดีที่ไม่สะเทือนใจอย่างนี้โรคจะเป็นสุขและเป็นทุกข์และอริยสัจข้อสุดท้ายก็คืออย่าทำจิตใจขาดสติสัมปชัญญะด้วยการดื่มสุราเรมีไรได้พูดมาแล้วในการดื่มสุราเมีไรไม่กลัวใครทั้งหมดแม้แต่คุกตารางก็ยังไม่กลัว ดีไม่ดีก็จำใครไม่ได้หมดพ่อแม่ก็คิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไปก็มีบางทีพัญญาบุบรเป็นที่รักบุตรเป็นที่รักพเพราะดื่มสุราเมรัยเราเห็นพัญญาเระบรเป็นฟุตบอลไปสักไเยอะแต่ดีไม่ดีฟุตบอลเกิดมีหนามถ้าเคยดีข่าวไปซ้อมเธอเข่าบ่อยๆแต่ก็ปืนนวดไปเสียตายหลายรายไปแล้ว นี่เพราะการดื่มสุราเมรัยเป็นปัจจัยอาลับมาได้ขั้นสุดท้ายได้กล่าวว่าจงทำพระนิพพานให้แจ้งไม่แจ๋วจะไปนิพพานกันไหมล่ะนิพพานตัวนี้ที่เราพูดกันนี่พูดกับชาวโลก ชาวโลกไปนิพานก็ได้ก็ทนิพานของชาวโลกมันจะไปยากลําบากอะไรรู้จักนิพานของชาวโลกไหมไปเที่ยวนิพาน,นสักทีดีไหมคนฟังอย่าเพิ่งปิดสถาอยาพิ่งปิดเครื่องรับท่า่ะโอ้โหนี่เตรียมจะปิดวิทยุกันอยู่แล้วทีเนี้ย พอจะชวนไปนี่พาย่าปิดวิทยุบอกไปยังไงแต่ไปโทรโลูกยังเล็กอยู่นี่เมียยังไม่มีอะไรจยกินผัวยังมีความลําบากโอ้ไอเจ้านี่เจ้าสิงก็ยังทวงโอ้มันยากลําบากเหลือเกินเนี่ยไปนี่พายกันยังไงไปไม่ไหวแล้ว่อคุณแม่คุณเอ้ยดีไม่ดีก็จะตะโกนร้องลองมาบอกนี่ตาตาคนที่พูดนะแกพูดอะไรหลับหูหลับตาพูดหรือย,อยังไง จะมาชวนชาวบ้านไปนิพพานจะไปไหวไหมก็ต้องตอบว่าไหวสิเราไปนิพพานกันนี่มาพูดถึงนิพพานเขาจวบ้านนะไม่ใช่นิพพานของชาววัดน,น่่นิพพานก็มีหลายอย่างจะเอาไอ้คนอยู่บ้านจะให้ไปพูดอย่างคนอยู่วัดให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่วัด คนอยู่วัดจะให้ปฏิบัติยังคนอยู่บ้านมันก็ขวางโลกหรือที่ภาษิตโบราณท่านบอกว่าศึกอยากสวดบทอยากร้องเวลาศึกอยากความเป็นพระละผืผีตายที่ไหนไม่ได้ได้ชอบไปสวดที่นั่นสวดแล้วก็ไม่มีอะไรเขาไม่ได้จ้างสวดแต่ก็ไม่แน่นะบางทีไปสวดแล้วก็ได้กินเหล้าเมายามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาดันอยากจะร้องเพลงเข้ามาซะอีกเม่ร้องเพลงเลยใครเขาจ้างร้องนะพระเนี่ยไม่มีใครเขาจ้างไปร้องเพลงมันก็ไม่ถูกในวันนี้เราพูดกับชาวโลกก็ชวนชาวโลกปณิพภัณฑ์ไปไหมไปหรือไม่ไปฟังเรื่องราวของนิพพานชาวโลกกันก่อน นิพพานแปลว่าด,ดับหรือว่าดับอารมณ์ของความชั่วความชั่วระดับไหนเม่อความชั่วระดับชาวโลกอะไรบ้างที่มันเป็นความชั่วที่ระวางกฎกันไว้ตามอำนาจของกฎหมายตามอำนาจของกฎข้อบังคับ ตามประเพณีนิยมประเพณีนิยมบอกว่าสิ่งนี้เป็นความชั่วพวกเราจะทํากันประเพณีนิยมนี้ย่อมไม่เหมือนกันแต่ละเขตอย่างนี้เป็นความชั่วพวกเราจงอย่าทำถ้าทำแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จะต้องแตกเล้ากันเราก็ไม่ทำมันเสียสิ่ง มีกฎข้อบังคับของหมู่คณะใดวางไว้ไว้อย่างไหนมันเป็นความชั่วจงอย่าทำเราก็ไม่ทำประเทศใดวางกฎหมายไว้อย่างไรให้ยอมรับนับถือซึ่งกันและกันตามกฎหมายเราก็ปฏิบัติตามนั้นกฎหมายของโลกวางไว้อย่างไรเราปฏิบัติตามกฎหมายของโลก อย่างนี้เรียกวันดับคือนิพานดับความฝ่าฝืนกฎข้อบังคับและประเพณีอย่าลืมนะนิพานนี่ครับปลว่าดับนิพานไม่เด็แปลว่าศูนย์ดับอะไรดับอารมณ์ของความชั่วเป็นว่าการดับในที่นี้หมายถึงว่าจิตเราไม่ยอมคิดจะฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศ กฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของท้องถิน่นแล้วก็กฎหมายของโลกนี่ต่างคนต่างดับความอารมณ์ชั่วอย่างนี้ทั้งหมดทุกคนยอมรับนับถือกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของเขตกฎหมายของโลก อยากจะถามว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์เราก็ต้องตอบกันได้ว่าโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์เป็นอันว่าเรื่องราวที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกพูดมายาวบ้างั้นน้างก็เห็นว่าจะต้องจบกันเพียงแค่นี้ อย่าลืมว่าที่นํามาพูดนี้พระพุทธศาสนาช่วยโลกนี่มันหนึ่งในแปดหมืนสี่พันเรื่องเท่านั้นนะและเียงเหลืออีกแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเรื่องเ <c oughs> ด็กเก้าทิ่เก้าหัว 9, 9, ข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมามส,มามสมัมพุทธเจ้าทรงแนะนํา <c oughs> เพื่อให้โลกเป็นสุขอรบรรดาท่านผู้รับฟังท่านรับฟังไปแล้วทั้งหมด จะไปกําหนดตั้งใจคิดและองค์สมเด็จพระธรรมสามิตริสอนไว้ที่เรียกกันว่าพระพุทธศาสนาถ้าคนทุกคนทําได้จะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์โลกนี้จะเต็มไปได้วยความสุขและโลกนี้จะเต็มไปได้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนสําหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนแล้วก็ขอลาในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาช่วยโลกไว้ประชิด้วยเพอมาจบแล้ว ขอท่านผู้รับฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ภูนผลและจงจะเจริญไปด้วยจาตุรพิธาพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขะพระละละปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี